สวัสดีครับทุกคนเทปในวันนี้นะครับพีทก็มาเยือนในย่านกรุงเก่านะครับบนถนนเจริญกรุง เนื่องจากทางเพจ CondoNewb ครับได้โพสต์เกี่ยวกับการตกแต่งในสไตล์ industrial แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์มีคนมา inbox เข้ามาว่าอยากให้ช่วยแนะนำของแบบของตกแต่งแนวสไตล์วินเทจหน่อย พีทก็เลยเลือก Warehouse สามสิบ นะครับ ซึ่งมันจะเป็นเหมือนเป็น Creative Space อ่ะ มันก็จะมีหลาย ๆ ร้าน ทุกคนสามารถหาซื้อของตกแต่งได้ แล้วก็ยังสามารถมาเดินซื้อเสื้อผ้าเดินดูของต่าง ๆ ได้ และในบริเวณรอบ ๆ Warehouse สามสิบ ครับ มันก็จะมีพวกร้านอาหาร ร้านคาเฟ่เก๋ ๆ ให้เราสามารถเดินเที่ยวได้ต่ออีกด้วย วิธีการมา Warehouse สามสิบ เนี่ย การเดินทางก็สะดวกนะ ก็คือสมมติว่าถ้า มารถไฟฟ้าก็สามารถมาลงที่สถานีสะพานตากสินก็คือ บี ที เอส สะพานตากสินเนาะแล้วก็อาจจะนั่งตุ๊กๆหรือนั่งแท็กซี่มาต่อมาที่นี่อีกทีหนึ่งที่เนี่ยมันจะใกล้กับไปรษณีย์กลางบางรักนะก็คืออยู่ในซอยเจริญกรุงสามสิบนั่นเองส่วนสำหรับที่ถ้าใครจะมาทางเรือเราก็สามารถมาลงที่ท่าเรือสี่พระยาก็คือมันจะเจอกับ River City ที่เป็นศูนย์การค้าครับทุกคนก็สามารถเดินเข้าซอยมาไม่ไกลจาก River City เลยก็คือมาง่ายมาก พอเดินมาเรื่อยๆครับทุกคนมันก็จะมีหลายๆร้านที่เรียงกันนะครับเออแล้วก็แต่ละร้านมีความเป็น Creative Space อ่ะมันก็จะมีของหลายๆแนวให้เราได้แบบได้เลือกไปดูมี Art Gallery มีร้านขายของมีร้านกาแฟอย่างที่บอกไป
เออแล้วพี่เล็งร้านไหนไว้ปะ
มีมีมีร้าน Horse Unit กับร้าน Woot Woot แต่พี่แอบแวบเห็นร้านแบบไม่ใช่ร้านหรอกมันเป็นแบบเหมือนเป็น Art Gallery อ่ะขอแวะไปดูก่อนได้ปะ
ได้ได้
เออ
เป็น Art gallery ใช่ไหม
ใช่ใช่ อันนี้คือทั้งหมดจะเป็นห้องที่จัดแสดงเกี่ยวกับเป็นจิวเวลรี่แต่ในในแง่มุมมันก็จะเป็นแนวศิลปะด้วยเช่นกันใช่ไหมครับอ่า
ใช่ เป็น contemporary jewelry ค่ะ
อ่า contemporary jewelry ซึ่งพี่ได้ยินคอนเซปต์ก็คือเขาได้ออกแบบศิลปะชิ้นนี้ก็คือเป็น landscape ที่ผ่านน้ำตาใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นมุมมองผ่านน้ำตาของเขา
อ่าก็คือต้องบอกก่อนว่าคือ ศิลปินคนนี้ชื่อว่าลี
ลีวาลาดีวาสกี้ค่ะ
<laughs> เป็นชาวเยอรมัน
คอนเซ็ปต์ตัวนี้เป็นความทรงจำที่สามารถสวมใส่ได้
อืมโอ้ชื่อชื่อดีมากความทรงจำที่สามารถสวมใส่ได้และสวยมากด้วยนะมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นแบบเป็นเป็นวัสดุอะไรครับเป็นเป็นจิวเวลรี่เป็นลูกปัดคือลูกปัดเล็กมากแล้วก็แบบต้องมานั่ง
เป็นลูกปัดค่ะ ทุกอย่าง ทำมือหมดเลยค่ะ
เออน่าสนใจน่าสนใจมีต่างหูมีอะไรเงี้ยซึ่งสีสวยมากอันนี้คือจัดแสดงเฉยๆหรือว่าสามารถถ้าแบบเราชอบนี่คือซื้อได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะซื้อได้ผ่านแกลเลอรี่แล้วก็สามารถลองใส่ได้นะคะแต่ว่าถ้าเวลามาเนี่ยต้องแจ้ง staff นิดนึงอาจจะไม่ให้จับศิลปเอองานโดยตรงด้วยตัวเองอะไร
อ๋อ มาดูอีกห้องหนึ่งอันนี้จำชื่อศิลปินได้ก็คืออเล็กซานเดอร์แบงค์ <laughs> เป็นชาวเยอเป็นชาวเยอรมันเหมือนกันเห็นบอกว่าคือเขาแกะสลักทั้งหมด
ใช่ค่ะ
ด้วยงานของเขาเนี่ยเขาจะแสดงถึงความทรงจำในวัยในวัยเด็กซีรีส์ของศิลปะชิ้นนี้ก็คือชื่อคิน
ในวัยเด็ก ใช่ค่ะ
อ่า คินเนี่ยในภาษาเยอรมันก็คือแปลว่าเครือญาติ
ใช่
อ่าแต่เขาก็จะมีแบบเหมือนเป็นความทรงจำในวัยเด็กต่างๆทั้งการ์ตูนที่เขาชื่นชอบ
ใช่
อ่าหรือว่าอันนี้คือจะเป็นแบบเหมือนแบบแกะสลักเป็นสัตว์เป็นเป็นแหวนตั้งแต่ต้องบอกว่าทุกคนคือคือเขาอะแกะสลักด้วยมือทั้งหมดเลยนะคือเขามีความมุ่งมั่นมากเพราะว่าเนียบมากอะสมมติว่าถ้าแบบอย่างอย่างพีทเองก็แบบอาจจะบางชิ้นอะอาจจะไม่ได้เข้าใจศิลปะมากนักอะแต่ถ้ามาดูความอุตสาหะของเขาอะเออก็ต้องแบบเออก็ต้องต้องให้อะไรอย่างเงี้ยปลาตะเพียนเป็นศิลปินสองท่านนะครับเป็นคนไทยเอ่อความปลาตะเพียนก็คือเขาจะนำของเอ่อไม้ไผ่ที่จัดสานมาประดิษฐ์เป็นของใช้ของตกแต่งบ้าน
เทคนิคที่เป็น traditional craft อะค่ะมาทำมาผสมผสานกับงานออกแบบที่มีความร่วมสมัยมากขึ้น
อ่า
ใช่ค่ะเหมือนการยกระดับการเพิ่ม value ให้กับงานที่มันเป็นงานคราฟต์ท้องถิ่นพื้นบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือต้องยอมรับแหละว่าคนท้องถิ่นน่ะก็มีมีฝีมือที่เนียบด้วยเหมือนกันอย่างนี้ก็แบบน่ารักอะเป็นโคมไฟส่วนอีกห้องจะเป็นงานของอาจารย์
ใช่ ขจรศักดิ์นาคปาน
อ่า <laughs> ครับ
เขาก็เป็น นักออกแบบนวัตกรรมแฟชั่นค่ะ ก็จะมีความผสมผสานความเป็นวิทยาศาสตร์เข้ามา ร่วมเป็นกระบวนการในการสร้างสรรค์ด้วย
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ โดยวัสดุเขาก็ ผลิตจากตัวการทดลอง เขาเรียกว่าเหมือนสังเคราะห์เมลานินในดินนะคะเอามาทำเป็นวัสดุใหม่ในอนาคตอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า ด้วยแนวความคิดของงานก็คือเขาจะเหมือนมองสองมุมมองแล้วก็มาเชื่อมต่อกันในแต่ละชิ้นงานหรือว่าถ้าสะท้อนไปถึงตัวคนอ่ะคือทุกคนก็มีคุณค่าในตัวของของเขาเอง
ใช่
ผมจับใจความได้อย่างหนึ่งว่าอย่างแค่เป็นดินอ่ะมันก็แบบสามารถแค่เป็นดินมันก็สามารถสร้างผลงานสร้างรูปทรงออกมาให้มันสวยงามอย่างนี้ได้
ใช่ค่ะ
ในการจะจัดแสดงที่อัตตาอนัตตาเนี่ยก็คือจะเป็นนิทรรศการหมุนเวียนเนาะอย่างอย่างงานที่เราเดินทั่วๆเนี่ยก็คือจะ สิ้นสุดวันที่ ยี่สิบ ส่วนงานอื่นๆมันก็จะมีหมุนเวียนมาเรื่อยๆอยู่แล้ว อย่างห้องนี้ต่อไปมันก็จะเป็นเป็น painting ใช่ไหมครับ ก็ทุกคนสามารถแวะเข้ามาได้นะครับที่อัตตาอนัตตา Art Space ครับอ่ะแล้วก็ทุกคนสามารถติดตามงานศิลปะอย่างเงี้ยมันจะมีหมุนเวียนมันจะมีงานอะไรบ้างเนี่ยก็คือได้ที่ทั้ง Facebook ทั้ง Instagram ก็มีเนาะเดี๋ยวเราอ่ะขึ้น อ่าเทคไว้ให้ ตอนนี้ก็คือขอมานั่งพักแป๊บหนึ่ง ไปดูข้อมูลก่อนที่จะมาแล้วเออมันมี Art Space อัตตาอนัตตาเขาแสดงงานน่าสนใจดี ศิลปินแม่งเจ๋งอะ ป่ะใช่ไหม พอฟังเรื่องราวแล้วอะ
คือ คือถ้าถ้าแบบเป็นผมอะผมอะเป็นคนที่อาจจะเสพงานศิลปะน้อย
อ่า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 
แต่ว่าคือถามถามว่าไปดูแล้วมันว้าวไหมตอนแรกก็ไม่ว้าวแต่พอ
อ่า
ผมรู้สึกว้าวเนี่ยมันมันความรู้สึกว้าวเนี่ยมันเกิดมาจากที่เขาเล่าประวัติของศิลปินแต่ละคนให้ฟังว่ากระบวนการทำกระบวนการคิดมันมายังไงอะไรเงี้ย
อ่า เออใช่ไหมแต่พอได้ดูแบบเรื่องราว ของศิลปะชิ้นนั้นอ่ะ ก็คือแบบมันก็เฮ้ยมันก็ทำให้ว้าวทำให้แบบ เฮ้ยแม่งแม่งศิลปินแม่งเจ๋งอะไรอย่างเงี้ยมันมี story มี background มีเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยเอออย่างลูกปัดเนี่ยคือชอบมากด้วย concept ที่แบบ
แนวคิดอะเนาะ
แนวคิดเขาอะก็คือภาพ landscape ของภูมิประเทศอะโดยผ่านหยดน้ำตาภาพเลยมันก็ออกเป็น landscape ที่มีความ abstract อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคุณอเล็กซานเดอร์แบงค์อะไรคือเขาแกะสลักด้วยมืออะไรเงี้ยแล้วงานเนียบมากเออถ้ามีโอกาสแต่น่าเสียดายคือมันถึงวันที่ ยี่สิบ นี้แต่เทปของเราเนี่ยก็คือจะเป็นวันที่ สิบเก้า ก็วันเดียวก็สามารถมากันได้เป็นวันวันวันเสาร์อาทิตย์ด้วยอะไรเงี้ยเออมามาได้แล้วก็มาง่ายอืม
แล้วเมื่อไหร่พี่จะพาผมไปดูโก ไปดูของตกแต่ง
<laughs> หลังจากนี้แหละ
นี่ครึ่งครึ่งวันแล้วเนี่ย
หลังจากนี้แล้วล่ะ เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีร้าน Horse Unit กับ Woot Woot เนี่ยก็คือเป็นร้านของตกแต่งใช่ปะเดี๋ยวหลังจากกินกาแฟเสร็จแล้วนั่งพักสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่พาไป เราก็เข้ามาแล้วนะครับกับร้าน Horse Unit แล้วก็ร้าน Woot Woot ร้านที่เราจะมาตามหาของชิ้นตกแต่งแนวสไตล์วินเทจ ซึ่งร้านนี้นะครับก็จะเป็น สอง ร้าน สอง แบรนด์เนี่ยรวมกันอยู่ใน space เดียว คือเป็นร้านโล่งๆเงี้ยครับก็จะมีของตกแต่งพวกเสื้อผ้า พวกของใช้จานชามเซรามิกก็จะรวมๆกัน แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นของตกแต่งแบบวินเทจซะส่วนใหญ่นะครับ คือเดินเข้ามาแบบของเยอะมาก แล้วก็เฮ้ยมีแต่ของแบบดูน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าร้านนี้มีของอะไรน่าสนใจบ้าง
คืออะไร
มันเป็นแบบเฮ้ยมันเป็นแบบเขาเรียกว่าเข็มกลัดเล็กๆอ่ะคือสมมติถ้าจะไปตกแต่งอ่ะคือได้ไอเดียอะไรนะก็คือสมมติถ้าเรามีกรอบรูปเปล่าๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ซื้อพวกแบบเล็กๆอย่างเงี้ยไปประดับ ในกรอบรูปอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันก็จะน่ารักดีคือกรอบรูปไม่จำเป็นต้องมีแค่ภาพเท่านั้นอ่ะเราสามารถเอาพวกแบบของประดับเล็กๆไปติดนู่นนี่นั่นได้อะไรอย่างเงี้ย ของเต็มเลยมากของเยอะมาก อย่างช่วงนี้คนมาเดินเยอะไหมครับ
ก็เรื่อยๆครับผมใช่ครับใช่
อ๋อ
คือเสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะหน่อยแต่แต่วันธรรมดาก็มีมาเรื่อยๆครับแล้วแต่จังหวะครับใช่
อืม อ๋อแล้วคนส่วนใหญ่ที่มาซื้อจะเป็นคนกลุ่มไหนอะไรยังไงบ้างครับ
จริงๆที่นี่คือทุกประเภทครับตั้งแต่วัยรุ่นจนจนแบบ
อ่า
คนทำงานครับใช่
อ๋อ
แล้วก็ต่างชาติ
อืมอย่างที่เลือกสินค้ามามีมีแบบมีแนวคิดในการเลือกยังไงบ้างอะครับ
ก็เอาที่ชอบเป็นหลักเลยครับ ใช่คือ
อืมเห็นแบบอันไหนชอบก็แบบเฮ้ยเอามาแบบลองมาดู
ใช่ชอบแล้วก็ศึกษากับมันด้วยครับใช่คือเราได้มาเราก็ศึกษากับมันด้วยแล้วคือเราเริ่มรู้เริ่มรู้เยอะขึ้น
อ่า
เริ่มศึกษามันก็เริ่มชอบเข้าไปอีก
แล้วอย่างห้องห้องที่เป็นแบบอย่างเงี้ยก็คือเป็นแบบจัดแสดงไว้เหรอครับหรือว่ามันมีคอนเซปต์ยังไง
เหมือนเหมือนเรา เหมือนเราเอาเฟอร์นิเจอร์ที่ขายอะจัดให้เขาดูว่าเฮ้ย mood มันจะประมาณนี้นะครับถ้าคุณเอาไปวางที่บ้านหรืออะไรใช่
อ๋อมันเป็นโชว์รูมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ๋อ
ใช่ ครับแบบจัดให้เขาเห็นภาพมากกว่าใช่ใช่
อ๋อ เห็นแล้วชอบตัวหนึ่ง ชอบปะ ไม่รู้ว่าใส่อะไรแต่ไปวางไว้อะเป็นเก้าอี้แบบเก้าอี้นั่งตอนแบบสมมุติว่าถ้าไปวางอยู่ตรงประตูนะก่อนออกห้องอะก็แบบเหมือนเป็น
นั่งใส่รองเท้า
เออเป็นชั้นวางรองเท้าข้างล่างหรือว่าแบบเวลานั่งใส่รองเท้าอะไรอย่างเงี้ยเออก็น่ารักดี
ซื้อเลย
เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง
ชอบก็ซื้อเลย
เออแต่ก็น่าสนใจหลายชิ้นอ่ะเดี๋ยวเดินดูก่อนคือชั้นล่างอ่ะทุกคนมันจะเป็นร้าน เอ่อ Horse Unit ส่วนชั้นบนที่เป็นชั้นลอยอะครับมันก็จะเป็นร้าน Woot Woot ร้าน Woot Woot กับร้าน Horse Unit เนี่ยก็คือคอนเซปต์ของร้านไม่ต่างกันมากจะมีสไตล์วินเทจแต่อาจจะแบบความชอบแบบไม่เหมือนกันก็คือคอนเซปต์ของการเลือกสินค้าเข้ามาก็คือเป็นสินค้าที่เขาชอบเออเขาแบบเฮ้ยเห็นแล้วชอบแล้วเอามาขายอย่างเงี้ยครับมาดูข้างบนดีกว่า ชอบของพวกอย่างเงี้ย
กระจุกกระจิก
เออกระจุกกระจิกอะไปทรงแบบเป็นใจกันอะไรอย่างเงี้ยอย่างภาพแบบเนี่ย รูปแขวนผนังก็สวยนะ
ผ้าเนาะ
เออเป็นผ้าแล้วก็แบบเหมือนแบบเขามาเย็บต่อต่อกันอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาเลือกสีได้สวยอะเชิงเทียนต่างๆถ้าเท่าที่เรามองดูนะความแบรนด์ Horse Unit อะกับ Woot Woot อะ Woot Woot มันจะมีความ feminine อะแบบเป็นแบบผู้หญิงแบบนิดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะมีความวินเทจเหมือนกันชอบอะ
ผมไป
ขอหยิบมาดูได้ไหมอะ
โอ้ ระวังนะ เขาน่าจะเสียบสายอะไรอยู่
ไม่ได้เสียบเอออันนี้ก็ได้
เขาเสียบเขาเสียบเขาเสียบสายอยู่
อ๋ออ๋ออ๋อ
เดี๋ยวได้เหมาอะ
เออเฮ้ยมันน่ารักจริงๆนะนี่คือชอบจริงๆเอาไว้ก่อนเดี๋ยวดูดูรอบๆก่อนเอาไว้ก่อนอ่า
แบบว่าไว้หนีบหนังสือหนีบกระดาษหนีบเอก่สารอะไรเงี้ย
ใช คือมันเจาะผนังได้ด้วยไงแล้วแบบ
ใช่แล้วก็แบบไว้หนีบ
จดหมงจดหมายหรือว่าอะไรหรือว่าเออ
ผ้า เป็นผ้าเช็ดมืออะไรอย่างเงี้ยนะ
เออผ้าเช็ดมือก็ได้ใช่ใช่เออถูกก็คือเขาบอกว่าทุกชิ้นคือขายขายหมดเลยนะ
ใช่ อยากได้ชิ้นไหนก็คือหยิบ
เออหยิบไปจ่ายตังค์ได้เลยกระถางกระถางต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยความ green green ในห้องเนี่ยใครอยากปลูกต้นไม้ก็แบบซื้อโถนี้ไปไปครอบเอาแล้วก็เอาต้นไม้ไปไว้ข้างในอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักดีให้ความเพลินแล้วก็จะได้การเสียตังค์ด้วยเราก็เดินดูของเสร็จแล้วนะครับจากร้าน
เดินดูไปดูมา
Horse Unit แล้วก็ Woot Woot เนาะคือพีทเนี่ยแบบชอบหลายชิ้นมากมีก็มีก็ชอบใช่ไหม
ใช่
<laughs> เออ
มันแปลกตามากเลย
คือ ต้องแบบมาดูเองอ่ะคือมันมันมีของแบบทั้งชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ของมันหลากหลายมากต้องมาเดินดูมาเลือกดูมันจะเกิดไอเดียเยอะมากแบบมีบางชิ้นที่แบบเฮ้ยน่าเอาไปแบบน่าเอาไปแต่งสักมุมนึงอะไรอย่างเงี้ยคือไปวางสักมุมมุมนึงก็สวยแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ต่อจากร้านนี้เรายังไม่หมดแค่นี้เราต้องให้ครบทุกมิติก็คือทั้งรูปรสกลิ่นเสียงเนี่ยรูปไปแล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะไปอีกร้านร้านหนึ่งที่จะลองไปถามซิว่าเขาจะมีกลิ่นไหนที่เขาแนะนำว่ามันจะเป็นกลิ่นที่ทำให้หวนนึกถึงอดีตได้บ้างตามพีทไปร้านนี้กัน ก็พีทอยู่ในร้านเอิบแล้วนะครับก็จากที่บอกเนาะว่าเราจะมาตามหากลิ่นที่ home fragrance นะครับที่จะมาประดับบ้านมีกลิ่นไหนที่มีบ่งบอกถึงความ ความวินเทจได้บ้างหรือมีแบบมีความหวนนึกถึงอดีตได้บ้างเงี้ยครับแล้วก็เดี๋ยวพี่ก็อยากรู้ความพิเศษของเอิบอะมันมีอะไรที่แบบน่าสนใจบ้างเงี้ยครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนเนี้ยเอ่อพีทนะครับกำลังแบบอยากจะหากลิ่นหรือแบบเป็น home fragrance นะครับที่เหมาะกับบ้านแนวสไตล์วินเทจอย่างเงี้ยครับมันจะมีกลิ่นไหนที่แบบทางทางพี่แนะนำได้บ้างว่าเฮ้ยประดับกลิ่นนี้แล้วแบบทำให้เป็นเกิดความโรแมนติกหรือว่าหวนนึกถึงอดีตอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นแนะนำเป็นกลิ่นนี้แล้วกันนะคะ เป็นกลิ่น White Winter ค่ะ ตัวนี้จะให้ความหอมแบบโอ๊กอะค่ะ ลองลองดมดมเลยนะคะ
อ่าเราขอขอขอดมนะครับ <laughs> อืมมันจะหวานหวานนิดนึงป่ะครับอื
ได้เลยค่ะ ค่ะ ให้ความรู้สึกอบอุ่นด้วยกลิ่นของโอ๊กค่ะ
ม อืมอืมอืม ครับผม
แล้วก็จะมีกลิ่นตัวนี้นะคะ ถ้าต้องการแนววินเทจอีกกลิ่นหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็น Sandalwood ค่ะ กลิ่นจะออก Sandalwood ลองดมเลยนะคะ
อ่าสดครับ อืม
ตัวนี้จะเป็นกลิ่นแบบยูนิเซ็กค่ะ ใช้ได้ทั้งทั้งหมดเลยค่ะ
สดชื่นมีความสดชื่นด้วย
ค่ะ ค่ะ ให้ความ
แล้วมีความหอมแบบหวาน
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าของเอิบตัวที่ยอดขายอันดับหนึ่งนะคะแล้วคือทุกคนแบบต้องถามหาก็จะเป็นกลิ่นตัวนี้เลยค่ะ Dancing Spring ตัวนี้จะให้เป็นกลิ่นแพร ค่ะ
ๆอืม
หรือเรียกว่าเป็นกลิ่น signature ของเอิบเลยก็ได้ค่ะตัวนี้
หอมอันนี้อันชอบชอบอันนี้ชอบเออหอมหอมหอม
ค่ะ แต่ละตัวจะมีเอกลักษณ์ของเขาเลยค่ะ
เออแล้วอย่างเอิบมีความพิเศษยังไงบ้างอะครับ
เออมีความพิเศษยังไงใช่ไหมคะ
อืม
อ่าอย่างที่พูดมาตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะของเราจะมีความพิเศษตรงที่เกี่ยวกับเรื่องของกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ที่เป็นธรรมชาติ
อืม
ค่ะตัวนี้ของเราก็จะเป็น diffuser นะคะเป็น aroma oil ก็คือจะเป็นตัวเครื่องหอมที่อยู่ที่บ้านหรือว่าที่ทำงานได้ค่ะ
อ่า
เราช่วยสร้างบรรยากาศสำหรับการทำงานหรืออะไรได้ด้วยค่ะแต่ละกลิ่นก็คล้ายๆกับตัวนี้เลยค่ะแล้วแต่
อ๋อ
sense เลยค่ะ
ผมสงสัยอะมีคำถามก็คือการที่เปิด
ได้ค่ะ
diffuser ตลอดอะครับเห็นบางคนเขาว่าทำให้มันให้ปลอดชื้นนะครับใช่ไหมครับ
เอ่อถ้าว่าปอดชื้นไม่น่าจะเกี่ยวกันนะคะเพราะว่าจริงๆโดยธรรมชาติของเราเราไม่เปิดตลอด
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้วค่ะ
อืมก็ถ้าจะดีก็จะแบบเปิดในแบบห้องที่ปรับอากาศ
ค่ะ
ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
ก็
อืม
ก็อาจจะไม่ได้ทำให้ให้ให้ปอดชื้นขนาดนั้น
อ๋อไม่ค่ะไม่ไม่ไม่ต้องกังวลค่ะ
<laughs> และอย่างเอิบเห็นว่าทางแบบลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกแบบ customize กลิ่นของเราเองได้ด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะจะเป็นตัวน้ำหอมของเราจะมีเคาน์เตอร์อยู่ที่สาขาเกสร
อ๋อ
สามารถเลือกกลิ่นตัวเองที่ชอบที่ใช่แล้วก็คือจะเป็นน้ำหอมเฉพาะตัวของแต่ละท่านแต่ละท่านนี้ได้เลยค่ะ
แล้วการใช้บริการที่นี่มีมีแบบเข้ามาใช้บริการเป็นปกติไหมครับหรือว่ามีมาตรการยังไงบ้าง
อ่า ตอนนี้ของในส่วนของสปานะคะของเราจะปิดให้บริการตามประกาศของกระทรวงอะค่ะ
อ่าครับผม
ตอนนี้มาตรการป้องกันโควิดของเราก็คือจะมีการฆ่าเชื้อทุกวันค่ะถึงจะแม้จะเข้ามาซื้อสินค้าแต่ในส่วนของการขายสินค้าเราก็เปิดให้บริการทุกวันเป็นปกติค่ะ
อืม
ตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มค่ะ
ก็ไม่ต้องกังวลนะครับก็มาใช้บริการได้ปกติต้องโทรจองไหมครับหรือว่าเข้ามาหน้า
อ่าถ้าโดยปกติถ้าในส่วนของสปาถ้าเปิดแล้วอะค่ะ
หน้าร้านได้เลย
รบกวนโทรจองนิดนึงค่ะเพราะว่าคิวของเราจะแน่นค่ะถ้าเป็นในส่วนของสปานะคะแต่ในส่วนการใช้บริการซื้อสินค้าสามารถ
อืม
walk in เข้ามาได้เลยค่ะ
ยังไงก็สามารถมาเลือกกลิ่นตามที่พีทแนะนำไปเนาะ เสร็จจากร้านเอิบแล้วคือมีหลายกลิ่นที่พี่ชอบมากคือแต่ละกลิ่นอ่ะมันไม่ได้ฉุนมากใครที่จะแบบเอาไปตั้งในห้องนอนห้องครัวเขามีให้เลือกกลิ่นที่เหมาะสมกับห้องนั้นๆด้วยเสร็จแล้วหิวยัง
อยู่แล้ว
คือไปดูในรีวิวมา <laughs> คืออยากไปกิน
แล้วตัวเองเคยกินยัง
คือน่ากินมากยังไม่เคยกิน <laughs> มันชื่อว่าอะไรรู้ไม่รู้ว่าเฟิงจู่อะไรสักอย่างก็ไม่รู้อ่ะเป็นเกี๊ยวซ่าหน้าเปิดก็คือหน้าแบบไม่ความความขนมเกี๊ยวซ่ามันเกี๊ยวซ่ามัน
ถ้าเป็นเกี๊ยวซ่า ห่อหน้าเปิดผมว่ามันจะเหมือนขนมจีบนะ
เออแนวแนวนั้นอะคือในในรูปก็คล้ายๆขนมจีบอยู่เออ
แล้วมันคือขนมจีบหรือมันคือเกี๊ยว
ก็เขาบอกเป็นเกี๊ยวอะ
ทำอะไรอ่ะ
หาของกิน
เออเดี๋ยวดูออก
<laughs> เฮ้ยเออคือคือร้านเนี้ยมันชื่อฟงจู่ใช่ป่ะ เออไม่รู้ออกเสียงถูกเปล่านะฟงจู่คือไปดูรีวิวมามันก็แบบเฮ้ยน่ากินอ่ะ
เฟงเปล่า เฟงจุเปล่า
อ๋อเหรอเออเฟงจู่เฟงจู่ก็ได้ ซึ่งมันเป็นอะไรนะมันเป็นเกี๊ยวซ่าหน้าเปิด เอออยากลองเลยว่ามันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมิกจะกินอะไรมันจะมีแบบสั่งแล้วมาเป็นแยกท็อปปิ้งด้วยมันก็จะมีรสดั้งเดิมมีสามก๊กมีเห็ดห้าอย่างหม่าล่าแล้วก็แกงฮังเลแห้งเฮ้ยแต่ละชื่อแม่งน่าสนใจทั้งนั้นเลยอะ <laughs> แล้วก็อย่างละสองละกันแล้วก็เครื่องดื่มที่เนี้ยจะมีแบบกระป๋องกระป๋องอ่ะไม่รู้ว่ามันเรียกอะไรแต่มันมีเขียนไว้ว่าหวังเล่าจี่กับตงกว่าชา
แปลกแปลก เอามาอย่างละหนึ่ง
<laughs> มันเป็นภาษาจีนอ่ะ
เอามาอย่างละหนึ่ง
ซึ่ง ซึ่งในรีวิวเขาเออมันแบบดูน่ากินอ่ะเอาเอาเอาคนละรสชาติเลยแล้วกันเนาะ มาแล้วกับเกี๊ยว เกี๊ยวหน้าเปิดก็คือแบบหน้ามันหน้ามันเปิดจริงๆอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้ห่อตัวไส้เกี๊ยวข้างในทั้งหมดอะแล้วก็มันก็จะมีท็อปปิ้งด้วยท็อปปิ้งคือน่ากินมาก ชีสคือน่ากินมาก <laughs> ต่อมาไส้ดั้งเดิมซึ่งท็อปปิ้งด้วยไข่เค็มไส้แน่นมาก
ซอยแน่นมาก
ไส้แน่นมากอร่อยอร่อยอร่อยแต่ใส่ซอสมันก็จะคล่องคล่องปากมากขึ้นอ่ะมันก็จะมีน้ำน้ำขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่งอืมอร่อยอ่ะดีดีทุกคนแบบมากินกันได้นะทุกคนชื่อร้าน feng zhu ซึ่งร้านเนี้ยจะติดกับ River City เลยก็คืออยู่ตรงท่าเรือสี่พระยามาง่ายมาก
อย่างหนึ่งคือว่าที่นี่พี่บอกว่ามันแบบเป็น feel เมืองเก่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะสถาปัตยกรรมก็จะเป็นสมัยก่อนอะไรเงี้ยซึ่งปกติแล้วเขาก็จะอนุรักษ์อนุรักษ์ไว้ไงไอ้พวกสถาปัตยกรรมแบบเนี้ยเนาะถ้าผมมีคำถามว่าถ้าเกิดเป็นเมืองแบบเนี้ยแล้วยังมีคอนโดขึ้นไหม
อืมอืม อืม เฮ้ยใกล้ๆก็ใกล้ๆก็มีนะอย่างที่ไม่ไกลจากตรงนี้เลยเนี่ยข้างๆ Warehouse สามสิบที่เราเพิ่งไปเพิ่งไปแบบเดินเล่นกันมา
อืม
ก็จะมี The Room ส่วนกระเถิบไปอีกหน่อยเนี่ยตรงเส้นสี่พระยาเนี่ยมันจะมีทั้ง Altitude สามย่านสีลมเพิ่งเปิดได้ไม่นานส่วนใกล้ๆไม่ไกลก็จะมีทั้ง ไอ ดี โอ คิว เดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ดูมันจะเป็นแบบอาคารที่มันแบบล้ำๆอะอวกาศอวกาศนิดนึงอะฐานยิงอวกาศอะเออนั่นแหละก็จะอยู่ตรงนี้ส่วนไม่ไกลมันก็มันก็จะมีทั้งสามย่านทั้งจามจุรีสแควร์อะไรอย่างเงี้ยเออไม่ไกลไม่ไกลซึ่งมาจากตรงนี้แป๊บเดียวส่วนเรื่องของราคามันก็ที่นี่ก็ถือว่าแพงอยู่นะเพราะว่าด้วยทำเลที่มันอยู่ใกล้เมืองอะเออใกล้ทั้งจุฬาสามย่านสีลมสาทรอะไรอย่างเงี้ยราคามันก็จะแบบแสนปลายๆโดยเฉลี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับเออเออนึกขึ้นได้อีกนึงมันจะมีตรงสาทรมันก็จะมีเดอะไลน์สาทรจากที่เราไป Warehouse สามสิบมาเนาะก็คือเราไปเดินเลือกซื้อของวินเทจนู่นนี่นั่นเดินดูของอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะตรงใจใครหลายคนที่อาจจะคอมเมนต์มาว่าอยากจะเดินมีที่ไหนบ้างที่แบบสามารถเดินดูของแบบเก่าๆวินเทจแล้วก็มีร้านไลฟ์สไตล์ให้เดินดูเดินเล่นได้ในย่านเนี้ยมันก็จะมีสถานที่คาเฟ่ที่จะไม่ใช่พวกของแต่งบ้านอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับก็แนะนำกันได้ในเว็บไซต์เราอะครับก็จะมีพวกการออกแบบตกแต่งในสไตล์อื่นๆด้วยก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ CondoNewb ดอท คอม นะครับคลิกที่ category lifestyle มันก็จะมีบทความที่น่าสนใจให้เราไปได้เลือกอ่านว่ามันจะแบบมันจะมีของตกแต่งยังไงบ้างทั้งโมเดิร์นทั้งอะไรอย่างเงี้ยครับรวมไปถึงพวกคำแนะนำดีๆเกี่ยวกับการซื้อคอนโดเนาะอย่างชาววัยรุ่นอย่างเราอ่ะเราอาจจะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับไม่รู้ว่าจะซื้อคอนโดที่ไหนดี เงินเดือนเท่านี้ซื้อคอนโดไหนดีผ่อนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์บทความต่างๆ รวมไปถึง inbox แชทมาถามแอดมินได้เดี๋ยวเราอ่ะจะก็จะตอบให้นะครับสำหรับวันนี้เราก็ขอจบที่ร้าน feng zhu นะครับไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ากับ Pete X Lifestyle นะครับต้องติดตามนะครับว่าพีทจะไปที่ไหนส่วนครั้งนี้สวัสดีครับ